สวัสดีครับ ผม ชื่อกบนะครับ เป็นคนพิการ เส้นประสาทกระดูกไขสันหลังนะครับ ระดับ C ห้า แตกร้าวนะครับ วันนี้จะมาสาธิตวิธีการ ลงจากรถเข็นไปที่เตียงนอนนะครับ โดยใช้ผู้ผู้ช่วย แล้วก็ ไม่ต้องใช้อุปกรณ์นะครับ โดยวิธีการกลิ้งลง นะครับ เดี๋ยวเราจะถอดที่พักแขนนะครับ ด้านข้างออก หลังจากนั้นก็จะเอารถไปเทียบข้างที่นอนนะครับ ต้องปิดรถก่อนนะครับ อ่าแม่จะจับ ขาทั้งสองข้าง มันจะมีอาการสั่นนะครับ รอให้อาการสั่นหายก่อน หลังจากนั้นก็จะทิ้งตัวนะครับ ทิ้งตัวลง แล้วก็จะสามารถลงนอนได้แล้ว อันนี้คือวิธีการลงนอนนะครับ ลงนอนด้วย โดยที่ไม่ต้องใช้อุปกรณ์ แต่ว่าต้องใช้ผู้ช่วยนะครับ ก็วิธีลงวิธีนี้ ก็คือไม่ต้องอุ้ม ผู้ช่วยจะไม่ต้องใช้แรงไม่ไม่บาดเจ็บ ไม่เจ็บหลังนะครับ ครับเรามาสาธิตวิธีการลุกขึ้นนั่งนะครับ โดยใช้อุปกรณ์ในการ เหนี่ยวนะครับ เหนี่ยวตัวขึ้น ซึ่งผมจะใช้เป็นเชือก มัด กับข้างเตียงไว้ ขั้นตอนก็คือ อใช้ข้อมือนะครับ ใช้มือเข้าไป นะครับ ในเชือก แล้วก็เหนี่ยวเหนี่ยวตัวเองนะครับ เหนี่ยวตัวเองขึ้นมาแล้วใช้ศอกอีกข้างหนึ่งค้ำ ค้ำไว้นะครับ ก็เอามือออกจากห่วง พยายาม เอาแขนขวานะครับ มาช่วยกันดันขึ้น ค่อยๆดันค่อยๆดันนะครับ พอลุกขึ้นนั่งได้ก็ก้มมาข้างหน้าให้เยอะๆนะครับ แล้วก็ค่อยๆปล่อยมือ ปล่อยมือมาเท้าไว้ข้างหน้า ต้องรอจนอาการเกร็งหายนะครับ ถึงจะปล่อยมือได้ ไม่งั้น อาการเกร็งมันอาจจะ ดีดให้เราหงายท้องไปได้ก็อันตรายเหมือนกัน อันนี้ ก็ ลุกนั่งได้แล้วครับ ขั้นตอนการลงนอนนะครับ หลังจากที่เราลุกนั่ง ก็ ต้องทำอย่างต่อเนื่องนะครับ ใช้มือข้างซ้ายกับข้างขวา ยันไปข้างหลังพร้อมๆกันนะครับ อาศัยจังหวะดีๆค่อยๆเอนหลังไปแล้วก็ค้ำ นะครับ แล้วก็ ค่อยๆเอนปล่อยตัวลง เรียบร้อยครับ ขั้นตอนนะครับ การขึ้น จากเตียงไปรถวีลแชร์นะครับโดยใช้อุปกรณ์แล้ว มีผู้ช่วย เราก็จะใช้เป็นอุปกรณ์เครื่องยกตัวนะครับ อย่างแรกเลย เราจะต้องตะแคงตัว และให้ผู้ช่วยนำผ้า มาใส่ ใต้ตัวนะครับ แล้วก็ จับหู ของผ้า ขึ้นมานะครับในตำแหน่งที่เหมาะสม นะครับซึ่งหูของผ้าจะมีอยู่สี่หู เอามาใส่เข้าแล้วก็มาคล้องที่เครื่องยกนะครับ หลังจากนั้นก็ โยกแม่แรง ให้เครื่องยกยกตัวขึ้นมานะครับ ในจังหวะนี้เราต้องดูให้ดีนะครับว่าเชือก ที่เราใช้คล้องดีหรือเปล่า ใช้แขนเกาะป้องกันการเกร็ง นะครับแล้วผู้ช่วยก็จะดึงที่ยกตัวออกมาแล้วก็เข็นไปยังรถวีลแชร์นะครับ ก็จะค่อยๆดันเข้าไป ให้ได้ตำแหน่งที่เหมาะสม อันนี้เป็นวิธีการนะครับขึ้นรถโดยใช้อุปกรณ์ เป็นเครื่องยกตัวนะครับ ช่วยยกตัวจากที่นอนขึ้นมาบนรถวีลแชร์นะครับ ก็วิธีนี้ ทำให้ผู้ช่วย ไม่มีอาการปวดหลัง